อยู่นะคะ น้องหนูนาเล่นน้ำอยู่ค่ะ น้ำมาค่ะ น้ำมาแล้วจากทางเหนือนะคะ ทางเหนือหน้าบ้านนะ น่าจะบ้านนาสาวนะคะ ซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละค่ะ ก็คงจะท่วมอีกตามเดิม ตอนเย็นนี้ก็ตำแจ่วกุ้งนะคะ ใส่กับมะกอก
อันนาอันนาคุณคุณ
ที่เห็นผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นพี่ไนท์นะ น่าจะบ้านนาสาวนะคะ ซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละค่ะ ก็คงจะท่วมอีกตามเดิม ตอนเย็นนี้ก็
อันนาอันนาคุณคุณ
ที่เห็นผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นพี่ไนท์
ยางแล้วค่ะท่วมยางสีดำแล้ว อืม
นั่งมานะคะ นั่งตะกร้ารถมานะคะ นี่ แล้วก็จะขับขึ้นไปพาเพื่อนๆพี่ๆค่ะนะคะ รับชมแม่น้ำเลย
บรรยากาศกับวันนี้ค่ะ
และก่อนหน้านั้นนะคะ ได้ลงคลิปของเรียวไปค่ะ ก็จะมารอดูเลยค่ะ
โอ้บรรยากาศค่ะบรรยากาศ น้ำขึ้นมาเยอะแล้วจ้าท่วม ยาง
มะกอกคือแช่เย็นไว้นะคะ แช่เย็นไว้ แล้วก็จะเอามาตำใส่กับกุ้งค่ะ ก็จะแช่น้ำก่อนกินกับถั่วพูอร่อยมากค่ะ ถั่วพูเนาะนะคะ ก็ไม่ได้ต้มนะคะ วันนี้กินสดๆเลยจ้า กับวันนี้ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ปรุงรสผงนัวน้ำปลาปลาร้านะคะ ใส่ไปด้วยกัน และอีกอย่างก็คือกับกับถั่วพูนี่เลยค่ะ อร่อยดี อันนี้ก็เจียวกุ้งนะคะ เจียวกินกับถั่วพูอร่อยมากค่ะ ถั่วพูเนาะนะคะ ก็ไม่ได้ต้มนะคะ วันนี้กินสดๆเลยจ้า กับวันนี้ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เฝ้าระวังน้ำกันอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะ ถ้าตกมาคืนนี้ก็น่าจะท่วมเนาะนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศค่ะค่ะนะคะ ก็จะเป็นน้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ ที่ไหลมาค่ะ นี่เป็นน้ำฝนที่อยู่กับทุ่งนาเนาะนะคะ ที่ตกมา
ยางแล้วค่ะท่วมยางสีดำแล้ว อืม
ปรุงรสผงนัวน้ำปลาปลาร้านะคะ ใส่ไปด้วยกัน และอีกอย่างก็คือกับกับถั่วพูนี่เลยค่ะ อร่อยดี อันนี้ก็เจียวกุ้งนะคะ เจียวนั่งมานะคะ นั่งตะกร้ารถมานะคะ นี่ แล้วก็จะขับขึ้นไปพาเพื่อนๆพี่ๆค่ะนะคะ รับชมแม่น้ำเลยลุงค่ะนะคะ ญาติกันนี่แหละค่ะ มาช้อนกุ้งเนาะนะคะ เราก็ได้อาหารการกินมาค่ะ และนี่เลยค่ะ ก็ต้มปลาแม่น้ำปลาค่ะ กับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ขอบคุณกับการรับชมอร่อยๆจ้าปลาค่ะ กับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ขอบคุณกับการรับชมอร่อยๆจ้า
ยางแล้วค่ะท่วมยางสีดำแล้ว อื อันนาอันนาคุณคุณ
ที่เห็นผ่านไปนะคะก็จะเป็นพี่ไนท์
บรรยากาศกับวันนี้ค่ะ
และก่อนหน้านั้นนะคะได้ลงคลิปของเรียวไปค่ะก็จะมารอดู
บรรยากาศกับวันนี้ค่ะ
และก่อนหน้านั้นนะคะได้ลงคลิปของเรียวไปค่ะก็จะมารอดูเฝ้าระวังน้ำกันอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะถ้าตกมาคืนนี้ก็ น่าจะท่วมเนาะนะคะนี่ก็คือบรรยากาศค่ะ
พารับชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเลยจ้าอู้ขึ้นเยอะแล้ว นี่ ใกล้ถึงของสะพานแล้วค่ะ อันนาอันนาคุณคุณ
ที่เห็นผ่านไปนะคะก็จะเป็นพี่ไนท์นะน่าจะ บ้านนาสาวนะคะซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละค่ะก็คงจะท่วมอีกตามเดิมตอนเย็นนี้ก็ตำแจ่วกุ้งนะคะ ใส่กับมะกอก เฝ้าระวังน้ำกันอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะถ้าตกมาคืนนี้ก็ น่าจะท่วมเนาะนะคะนี่ก็คือบรรยากาศค่ะ นะน่าจะ บ้านนาสาวนะคะซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละค่ะก็คงจะท่วมอีกตามเดิมตอนเย็นนี้ก็
พารับชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเลยจ้าอู้ขึ้นเยอะแล้ว นี่ ใกล้ถึงของสะพานแล้วค่ะ
กินกับถั่วพูอร่อยมากค่ะถั่วพูเนาะนะคะก็ไม่ได้ต้มนะคะวันนี้กินสดๆเลยจ้ากับวันนี้ค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ
เยอะแล้วค่ะน้ำขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวพาไปชม
หน้าบ้านคุณพันทิพย์ค่ะตอนนี้ค่ะกำลังเห็ดกุ้งตำใส่กับกระเทียมค่ะแล้วก็ปรุงรสเหมือนกันกับกุ้งนอนค่ะตรง นี่แหละค่ะนะคะกับการทานข้าวกับเย็นนี้ค่ะนะคะและก็จะเป็น กุ้งค่ะกุ้งนะคะกุ้งตำใส่กับกระเทียมค่ะแล้วก็ปรุงรสเหมือนกันกับกุ้งนอนค่ะตรงก็คือแช่เย็นไว้นะคะแช่เย็นไว้ แล้วก็ จะเอามาตำใส่กับ กุ้งค่ะก็จะแช่น้ำก่อนนั่งมานะคะนั่งตะกร้ารถมานะคะ นี่แล้วก็จะขับขึ้นไปพาเพื่อนๆพี่ๆค่ะนะคะรับชมแม่น้ำเลยค่ะนะคะเลิกเรียนมาแล้วก็ขับรถเล่นค่ะนะคะขับรถเล่นซ้อมมือค่ะเขาบอกนะคะว่า ตั้งแต่เนี่ยวันนี้นะคะขอ เอารถลงมาขับเล่นหน่อยนะนะคะก็ดูค่ะ <laughs> น้องหนูนานะคะค่ะนะคะเลิกเรียนมาแล้วก็ขับรถเล่นค่ะนะคะขับรถเล่นซ้อมมือค่ะเขาบอกนะคะว่า ตั้งแต่นะคะก็จะเป็นน้ำฝนค่ะน้ำฝนนะคะที่ไหลมา ค่ะนี่เป็นน้ำฝนที่อยู่กับทุ่งนาเนาะนะคะที่ตกมันอยู่นะคะน้องหนูนาเล่นน้ำอยู่ค่ะน้ำมาค่ะน้ำมาแล้วจากทางเหนือนะคะทางเหนือหน้าบ้านตำแจ่วกุ้งนะคะ ใส่กับมะกอก มะกอกคือแช่เย็นไว้นะคะแช่เย็นไว้ แล้วก็จะเอามาตำใส่กับ กุ้งค่ะก็จะแช่น้ำก่อนปรุงรสผงนัวน้ำปลาปลาร้านะคะใส่ไปด้วยกันและอีกอย่างก็คือกับกับถั่วพูนี่เลยค่ะอร่อยดีอันนี้ก็แจ่วกุ้งนะคะแจ่วคืนนะคะสองคืนสามคืนติด ค่ะถ้ามาคืนนี้อีก
เยอะแล้วค่ะ เต็มแล้วเดี๋ยวพาไปชม
หน้าบ้านคุณพันทิพย์ค่ะตอนนี้ค่ะกำลังเห็น
เยอะแล้วค่ะ เต็มแล้วเดี๋ยวพาไปชม
หน้าบ้านคุณพันทิพย์ค่ะตอนนี้ค่ะกำลังเห็นลุงค่ะนะคะญาติกันนี่แหละค่ะมาช้อนกุ้งเนาะนะคะเราก็ได้อาหารการกินมาค่ะและนี่เลยค่ะก็ต้มปลาแม่น้ำอยู่นะคะน้องหนูนาเล่นน้ำอยู่ค่ะน้ำมาค่ะน้ำมาแล้วจากทางเหนือนะคะทางเหนือ หน้าบ้านเฝ้าระวังน้ำกันอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะถ้าตกมาคืนนี้ก็ น่าจะ ท่วมเนาะนะคะนี่ก็คือบรรยากาศค่ะในช่วงในห้วงเวลานี้ในเมื่อไปชมมาแล้วหามาแล้วก็ทำรับประทานค่ะนี่ก็จะเป็นกุ้งนอนใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงใส่พริกผงเฝ้าระวังน้ำกันอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะถ้าตกมาคืนนี้ก็ น่าจะ ท่วมเนาะนะคะนี่ก็คือบรรยากาศค่ะ
อันนาอันนาคุณคุณ
ที่เห็นผ่านไปนะคะก็จะเป็นพี่ไนท์ปลาค่ะกับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะขอบคุณกับการรับชมอร่อยๆจ้าค่ะนะคะเลิกเรียนมาแล้วก็ขับรถเล่นค่ะนะคะขับรถเล่นซ้อมมือค่ะเขาบอกนะคะว่าอ่าตั้งแต่
พารับชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเลยจ้าอู้ขึ้นเยอะแล้ว นี่ ใกล้ถึงของสะพานแล้วค่ะ
คืนนะคะสองคืนสามคืนติด ค่ะถ้ามาคืนนี้อีกค่ะนะคะก็จะเป็นน้ำฝนค่ะน้ำฝนนะคะที่ไหลมา ค่ะนี่เป็นน้ำฝนที่อยู่กับทุ่งนาเนาะนะคะที่ตกมันอยู่นะคะน้องหนูนาเล่นน้ำอยู่ค่ะน้ำมาค่ะน้ำมาแล้วจากทางเหนือนะคะทางเหนือ หน้าบ้านทั้งปลาค่ะกับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะขอบคุณกับการรับชมอร่อยๆจ้าตำแจ่วกุ้งนะคะ ใส่กับมะกอก
ยางแล้วค่ะท่วมยางสีดำแล้ว
แต่เนี่ยวันนี้นะคะ ขอเอารถลงมาขับเล่นหน่อยนะนะคะ ก็ดูค่ะ <laughs> น้องหนูนานะคะเห็นอยู่นะคะ น้องหนูนาเล่นน้ำอยู่ค่ะ น้ำมาค่ะ น้ำมาแล้วจากทางเหนือนะคะ ทางเหนือหน้าบ้านค่ะนะคะ เลิกเรียนมาแล้วก็ขับรถเล่นค่ะนะคะ ขับรถเล่นซ้อมมือค่ะ เขาบอกนะคะว่า ตั้งแต่เลยต้มปลาขาวมน บ้านขุนพันทิพย์เรียกว่าต้มปลาขาวมนนะคะ ปลาขาวมนคือปลาแม่น้ำจืดค่ะ อยู่ที่น้ำเลย ก็แต่เนี่ยวัน